ซึ่งวันนี้นะคะเป็นคืนที่สามนะคะของกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงนะคะ
หลายๆคนอาจจะมองว่าเราไปไม่ได้นะหนังกลางแปลงแต่พี่ตุ๊กเองก็ยังเชื่อทฤษฎีเดิมหนังกลางแปลงมันไม่มีวันตาย สวัสดีครับผมนิมิตสัตยากุลนะครับ ที่รู้จักในวงการ หนังกลางแปลงแล้วก็วงการภาพยนตร์ทั่วไปว่าพี่ตุ๊กขุนแผนนะครับ เจ้าของหน่วยฉายขุนแผนภาพยนตร์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมหนังกลางแปลงไทยแผนภาพยนตร์ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องหนังกลางแปลงมาทั้งหมดห้าสิบห้าปี เข้าสู่ยุควิกฤตจริงๆเลยเนี่ยอันเนี้ยก็คือยุคการเปลี่ยนผ่านจากฟิล์มมาเป็นดิจิตอล ซึ่งซึ่งในยุคนั้นน่ะทุกคนที่ทำอาชีพหนังกลางแปลงหรือว่าบริษัทที่จัดจำหน่ายหนังกลางแปลงถอดใจกันหมดแล้วการฉายไม่ต้องเปลี่ยนระบบจริงๆมีคนพูดว่า หนังกลางแปลงไปไม่ได้แล้วในยุค ดี วี ดี และ วี ซี ดี ซึ่งตรงนี้เองพี่ตุ๊กเองอ่ะ ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะเรายังมีความมั่นใจว่า สักพักหนึ่งอ่ะเราต้องพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ปรับตัวได้ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย พอมีสตรีมมิ่งเข้ามานะครับโดยเฉพาะช่องที่ผิดกฎหมายเนี่ยหนังชนโรงหนังซูมหนังอะไรต่างๆเนี่ยมันเร็วมากหนังฉายโรงแค่วันเดียวบางครั้งหนังยังไม่ได้ฉายโรงเลยก็มีอยู่ในเว็บไซต์แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย การดูหนังมันง่ายยิ่งกว่าสมัยยุค ดี วี ดี วี ซี ดี ด้วยซ้ำ มันมันเหลือคุณค่าในในในสังคมปัจจุบันบางคนอาจจะมองว่าน้อย แต่พี่ตุ๊กมองว่าหนังกลางแปลง มันยิ่งใหญ่มากกว่าที่หลายๆคนคิดหนังกลางแปลงเป็นมหรสพที่แทบจะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของสังคมไทย ต้องยอมรับว่าหน่วยหนังกลางแปลงเนี่ยมันให้ชีวิต มันให้ทุกอย่างกับพี่ตุ๊กเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อายที่เราจะบอกว่าเรา มีอาชีพหนังกลางแปลง โดยเฉพาะกลิ่นอายและก็มนต์เสน่ห์ของหนังกลางแปลงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การดูหนังอย่างเดียวหนังกลางแปลงเรายังได้ไปเจอสังคมใหม่บางคนเนี่ยได้ไปได้ไปพบรักที่จอหนังกลางแปลงเราได้ไปเจอร้านค้าได้เห็นคนฉายหนังได้เห็นเครื่องฉายหนังเราได้เห็นแม้กระทั่งว่าคนดูที่นั่งดูอยู่ข้างๆเราเนี่ยเวลาหนังมันสนุก แววตาของคนดูที่ดูด้วยกันนั้นเป็นยังไง พระและพี่ตุ๊กมั่นใจว่าเสน่ห์ของหนังกลางแปลง ที่มันไม่มีที่ไหนในช anel ของการดูหนังนะ พอเวลามาดูเนี่ยทุกคนต้องหลงไหล แล้วมันจะทำให้หนังกลางแปลงอ่ะมันถูกจุดชนวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง